พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ พันหัวเรือล่ามโซ ค้างปากน้ำโพ สักคืน พี่ เล่ร่อนนอนกินกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อ ให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืน คืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่น จะลาควันยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้ แม่คน ตาหอ นี่ผมร้องตามคำเรียกร้องนะเพราะมีพี่ๆหลายท่านบอกว่าร้องเพลงเยอะๆหน่อย <laughs> ไอ้ที่บางทีอาจจะหยุดอาจจะชะงักไปบ้างเนี่ยเพราะว่าจำเนื้อไม่ค่อยได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ mulberry เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน นะครับหลังจากที่ เราห่างหายไปหลายวันนะครับคลิปอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องช่วงนี้เพราะว่า นะครับน้าหนวดก็มาขุดหลุม นะฮะเตรียมที่จะปลูก mulberry ในแปลงใหม่นะฮะแปลงเกษตรนอกโรงเรียน นะครับวันก่อนหลายๆท่านก็อาจจะได้เข้ามาดูแล้วบ้างนะครับ หลังจากที่ วันก่อนลงคลิปขุดหลุมไป นะเราเอาขี้วัว ใส่ลงมาในหลุมตอนนี้ขุดหลุมขุดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้น้าหนวดจะทำการปลูก นะฮะจะทำการปลูก แต่มาดูวัสดุในการปลูกของน้าหนวดนะครับหลังจากที่ขุดหลุมเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ขี้วัวนะฮะใส่ขี้วัวทีนี้เนี่ยดินตรงนี้มันเป็น ดินนานะฮะมันเป็นดินนาพอเป็นดินนาทีนี้ นะครับน้าหนวดเลยอยากปรับสภาพดินสักหน่อย นะครับผมใส่ขี้วัวไว้เนี่ยนะฮะตรงนี้2 วันแล้วนะครับ2 วันให้แดดเขาทำงานหน่อยนึงกับขี้วัวนะฮะฆ่าเชื้อราเชื้ออะไรทีนี้วันนี้นะครับน้าหนวดก็ จะทำการโรยปูนขาวนะครับนี่ปูนขาว นะครับเป็นปูนขาวตราภูเหล็กไฟ นะครับ อยู่บ้านสำราญตำบลสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะครับแต่ว่าปูนขาวเนี่ยเป็นปูนขาว ของโรงงานแสงสวัสดิ์ปูนขาวนะครับของพ่อหวาดนะซึ่งพ่อหวาดเนี่ยก็เป็นเสี่ยวกับพ่อเที่ยง <laughs> พ่อหวาดเนี่ยเป็นเสี่ยวกับพ่อเที่ยงนะฮะ พ่อเที่ยงไหนพ่อเที่ยงก็คือเขาตาเที่ยงเนี่ยนะฮะตาเที่ยงก็คือ พ่อตานะฮะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ คือปูนขาวของพ่อหวาดนะฮะอธิบายนิดหนึ่งนะปูนขาวพ่อหวาดเนี่ยนะครับทำไมน้าหนวดถึงใช้ปูนขาวพ่อหวาด ไม่ใช่ว่า เพราะว่าเป็นพ่อเสี่ยวกับพ่อเที่ยง นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเสี่ยวกับพ่อเราแล้วเราจะใช้ของแกเราใช้ที่คุณภาพนะเพราะว่าปูนขาวของพ่อหวาดเนี่ยเป็นปูนขาวที่พ่อหวาดเผาเองแล้วก็เรียกว่าเผาหมดจด นะครับซึ่งประสบการณ์การเผา ทำปูนขาวของพ่อหวาดเนี่ยนะฮะ50 กว่าปีตอนนี้พ่อหวาดก็อายุ90 กว่าแล้วนะจะ100 ปีแล้วนะแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ที่สำคัญเนี่ยความแตกต่างนะฮะผมจะบอกให้ว่า ไม่ใช่ว่าโฆษณาปูนขาววันนี้แต่ว่า นะครับ เวลาเราจับปูนแบบเนี้ย เราจะไม่รู้สึกคันมือยุกยิกยุกยิกยุกยิกเหมือนปูนขาวในท้องตลาดปูนนี้สามารถจะเอาไป อะไรนะตามนี้เลยนะตามนี้เลยตามนี้เลยนะฮะ นี่ นะผสมดินปลูกผักปลูกพืชนาปีนาปลังหรือว่าดินกรดดินด่างปรับสภาพดิน เห็นไหมล้างบ่อปลาลองก้นบ่อป้องกันปลาเป็นโรคทุกชนิดเห็นไหมนะเยอะแยะนะทำน้ำปูนใส ใส่ลอดช่องเวลาเราทำพวกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยนะฮะปูนขาวเนี่ย เขาสามารถจะตรึง ธาตุอาหารเนี่ยให้อยู่ในดินเนี่ยได้นานนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้น้าหนวดก็เลยนำมาใส่ นะครับเป็นปูนขาวของพ่อหวาน อ่ะโอเค ราคาก็ไม่แพงนะฮะ นี่ไหมเราสามารถจะเล่นได้เลยนะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ น้าหนวด เป็น นักเรียนตอนเรียนประถมน่ะ เวลาเราไปเอาปูนขาวมาโรยนั่นน่ะ โรยสนามฟุตบอลนะฮะเขาสมัยก่อนเขาจะโรยสนาม ตีเส้นตีอะไรเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้เลยนะปูนขาวสมัยนั้นนะ เป็นปูนขาวที่เราซื้อปูนขาวเป็นถุงมานะ แต่เสร็จปุ๊บเนี่ยจะคันยุกยิกยุกยิกยุกยิกที่มือแต่อันนี้ไม่มีนะฮะเอามาทีนี้มาดูวิธีการใส่กันโฆษณาเสร็จแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็จะโรยลงไปใน หลุมนะครับ เนี่ยเราใส่ขี้วัว เสร็จแล้วเราก็โรยปูนขาวไปหนึ่งกำมือ ไม่ต้องกำใหญ่เกินนะฮะ เพราะว่ามันเปลือง <laughs> สำเนี้ย โรยไปนะครับ เอาไปเคี้ยวหมากได้เลยนะปูนขาวอันนี้นะครับเป็นปูนขาวที่สามารถจะเคี้ยวหมากได้ด้วย ที่เป็นก้อนก็ยังเป็นก้อนอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมโรยปูนขาวเสร็จปุ๊บเลยเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะฟริง ตอนนี้เรียบร้อยนะเรา โรยปูนขาวทั่วทุกต้นแล้ว นะครับ หลังจากที่ แป๊บนึงนะฮะ หลังจากที่เราโรยปูนขาวเสร็จปุ๊บทีนี้ นะครับเราจะทำการคลุก ขี้วัวให้เข้ากับปูนขาว อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง ต้นที่เราปลูกเนี่ยเป็นต้นที่มีรากแข็งแรงแบบนี้นะฮะอันนี้คือต้นเดี๋ยวตะกี้ผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะพอโรยปูนขาวเสร็จแล้วน้าหนวดก็เอาต้นมาเรียงเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับทีนี้ เราจะทำการใส่ หยอดปุ๋ยเคมีลงไปด้วยนะฮะเป็นปุ๋ยสูตรสัก หยิบมือหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นต้นที่ระบบรากของเขาแข็งแรง นะฮะเราสามารถจะแกว่งอย่างนี้ได้เลยนี่ นะฮะระบบรากแข็งแรงรอยต่อทุกอย่างแข็งแรงแบบนี้เขาสามารถจะ รับ ปุ๋ยสูตรได้นะฮะเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาปุ๋ยสูตรเสมอมาโรยด้วยสักหยิบมือหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ได้มาแล้ว ทีนี้เราก็ เอาปุ๋ยสูตร สักกำมือเล็กๆโรยลงไป นะฮะ กำมือเล็กๆพอ ไม่ต้องเยอะนะฮะ อันนี้เผื่อ ให้เขาได้กินไปพลางๆก่อน ทีนี้เราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ ระวังเทปน้ำหน่อยหนึ่งช่วงนี้เทปน้ำเนี่ยน้าหนวดยังไม่ได้ใส่นะฮะ พอเราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาทำการใส่เทปน้ำให้เรียบร้อย นี่ คลุกดินคลุกอะไรให้เข้ากันนะครับ ปาดให้เสมอกัน นี่ อร่อยมากดินแบบนี้ ต้นไม้ชอบ ได้ละ ทีนี้ วิธีการปลูกนะฮะ เรา สามารถจะ หันให้มันไปทางทิศทางเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ย น้าหนวดอยากจะหันหน้าไปทางนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าดูจากทิศทางลมแล้วนะฮะ ลมเนี่ยจะมาจากทางนี้เพราะฉะนั้นเราจะ หันไปทางนี้ วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับ แบบนี้เราสามารถจะรีไซเคิลถุงไว้ใช้ใหม่ได้เลยเพราะว่ารากเขาแข็งแรงมาก เห็นไหมเราดึงพลุดออกมาแบบนี้เลย ถุงนี้ก็สามารถจะนำไปใช้ได้อีกรอบหนึ่ง มือกวักมา นี่ ลึกอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ลงไป ปิด อัดได้เลยแบบนี้ ดูไวๆลูกนะ เจ้าแข็งแรงแข็งแรง ค้ำคูณ ค้ำคูณเป็นต้นไม้ที่ ทำให้คนกินมี สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ทำให้ โลกเรา ร่มเย็น เป็นที่พักพิงของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะลูกนะเพียง เรียบร้อยฮะนี่คือ วิธีการปลูกแบบง่ายๆบางคนถามว่าต้องเอียงอย่างนี้ไหมนะหนวด จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นฮะเราอยากเอียงก็ได้นะถ้าเราอยากเอียงอย่างนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวกิ่งพวกนี้มันก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้นะฮะเวลามันขึ้นเนี่ยกิ่งมันก็จะขึ้นตรงมามันจะไม่ขึ้นพุ่งไปแบบนี้นะครับ ต้นพวกนี้คือต้นที่มีระบบรากแข็งแรง ถ้าพูดกันอย่างเป็นทางการก็คือต้นที่เหลือจากกุริโกะนำไปจำหน่าย <laughs> ของแม่น้าหนวดปลูกนะฮะวันนี้นะครับก็ วิธีการปลูกแบบง่ายๆปลูกแบบนี้ถามว่าริดใบไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าดินที่เราปลูกข้างๆเนี่ยมีหญ้า หรือว่าเราหุ้มเราเอา ผ้ายางหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมาคลุมดินพวกนี้ไว้ได้นะ ริดได้เลยแต่ว่าอันนี้ที่น้าหนวดไม่ริดใบเนี่ยเนื่องจากว่า ผมดูพยากรณ์อากาศนะครับพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกหนักในภาคอีสาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราริดใบเวลายอดมันแตกออกมาเนี่ยยอดใหม่แตกมาปุ๊บพอยอดใหม่แตกปุ๊บเนี่ย ฝนตกลงมาเสร็จปุ๊บ น้ำมันก็จะกระเด็นตีดินขึ้นมาเนี่ยมาเข้าใบที่แตกยอดออกมาใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เรายังไม่รีบให้แตกยอดตอนนี้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องริดใบ แต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะเร่งให้ยอดแตกไวๆนะครับคุณตัดเลยแกลบ แล้วคุณริดใบออกแป๊บเดียวยอดก็แตกออกมานี่คือวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆนะครับ คุณนิโกจะถามอะไรนะทำไมนะหนวดอะไรนะ ถามว่าทำไมน้าหนวดปลูกหม่อนใช่ไหมฮะ นะครับ
ค่ะ
กุริโกะถามว่าทำไมน้าหนวดถึงได้ปลูกหม่อน คำตอบง่ายๆก็ ปลูกอะไรก็ได้ที่รัฐบาลไม่ แนะนำแล้วปลูกกัน <laughs> ล้อเล่นนะที่ผมปลูกหม่อนก็เพราะว่าหม่อนยังไม่ค่อยมีคนปลูกนะครับเราก็เลย ต้องการจะทำตรงเนี้ยนะครับคือตลาดยังมีคนต้องการที่จะรับประทานหม่อนเนี่ยเยอะนะครับแต่ หม่อนผลหม่อนที่จะมีให้รับประทานจริงเนี่ย มันน้อยมากนะฮะน้าหนวดก็เลยปลูกแล้วก็จะปลูกต่อไปและตลอดไป
วันนี้ปลูกพันธุ์อะไรคะ
วันนี้ปลูกนครพนม60ฮะ อันนี้คือนครพนม60
60หรือ63คะ
63 63อ่ะ นครพนม63นะครับหรือว่า BT 20นี่แหละนะครับ นะ ส่วนฝั่งทางโน้นเนี่ยน้าหนวดจะลงตอไว้นะครับจะเอาตอ หม่อนพื้นบ้านลงไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเสียบใส่เพราะตอนนี้ต้นพันธุ์น้าหนวดมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะนะครับอยากให้ต้นเขาเสมอกันนะฮะ อยากให้ต้นเขาเสมอกันเราก็เลยต้องลงตอไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาเสียบใส่นะครับอันนี้ก็คือ ปลูกก่อนแค่นี้วันนี้ส่วนทางโน้นก็ปลูกอีกอย่างหนึ่งปลูกหลายอย่างหลายแนวครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการน้าหนวดนะครับ ก่อนจากการวันนี้เหมือนเดิมนะครับฝากช่องพี่ต้อมหน่อยหนึ่งนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนไปดูช่วงนี้พี่ต้อมกำลังใช้แรงงานอาเฮียเยอะมากนะ <laughs> นะครับไปดูวิธีการใช้ชีวิตปลูกผัก อยู่กับบ้านอยู่กับเรือนนะครับแบบสบายๆ นะครับยิ่งถ้าใครที่เป็นวัยเกษียณตอนนี้นะฮะเข้าไปดูได้เลยช่องพี่ต้อม นะฮะต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนยิ่งช่วงนี้โควิดด้วยนะครับไปไหนไม่ได้เปิดเลยดูเลยนะฮะต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่อ๋ออีกช่องหนึ่งของน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะไปดูวิธีการปลูกมะเดื่อฝรั่งและคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติตามรับชมรายการ อย่าลืมนะครับ คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติดูแลสุขภาพร่างกายดูแลสุขภาพคนที่คุณรักน้าหนวดลาไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอ่ะปลูกต่อ